ธนพัฒน์เรืองแสงนั้นมีอันดับ 6 แล้วก็มีอยู่
เรืองแสงครับดูเรืองแสงครับ
40 คะแนน จากการเก็บคะแนนมา 5 10 15 แล้วก็ 10 เรืองแสงนั้นจากบ้านจอมสังของตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนำทีมโดยเสียชัยนรงค์จอมสังหรือว่าเสียเรืองแห่งเรืองแสง
เมื่อกี้ก็ ทางโน้นนะครับทางโน้นชนะนะครับ
อายุเรือ2 เดือนเท่านั้นเองครับพี่น้องครับ
ปลาทองจากเชียงคานนะครับชนะจาก
ฝีพายของค่ายเรืองแสงโดยสมทบคงวงและนายท้ายสิริชัย
ลำนี้จากพิษณุโลกครับ นี่คู่แรกนะครับ
อยู่หอมส่วนเรื่องน้ำน้ำเงินไอเดียโฮมธนพัฒน์จากบ้านธนาตำบลไผ่ล้อมบางกระทุ่มพิษณุโลกอยู่อันดับที่ 5 มี 43 คะแนน จากการเก็บคะแนนมา 10 คะแนน 17 คะแนน 10 คะแนน และสนามสุดท้ายเก็บไป 6 คะแนนตัวเรือข้างหลังโดยทีมงานอบตหนุ่มผู้จัดการทีมงาน หรือว่า อบตนาทีคำตนอบตหนุ่มนั่นเองครับพี่น้องจากบ้านท่านาตำบลไผ่ล้อมครับเจ้านาย คู่นี้ก็ถือว่าเป็นเรือร้ายกาจอีกคู่ครับ ฝีพายนั้นมองหน้ากันไม่มีใครกลัวใครนะครับระยะทาง110 เมตรในลุงตาถูกต้องไม่มีหน้าอินหน้าผมถ้าหน้าไม่เหมือนป้า 15 คู่ถึงเลย หน้าไม่เหมือนป้าวันนี้ฝันแหลกนะครับ
เรืองแสงเนี่ยมีมินิมาร์ท ส่วนทีมงานของไอเดียโฮมพรธนพัฒน์เนี่ย
เรืองแสงครับ
ไม่ใช่ถือว่ารับเหมาก่อสร้างด้วยส่วนหนึ่ง
เรืองแสงเรือพิจิตรนะครับ
แล้วก็มีในส่วนของเขาเรียกว่าเจาะบ่อบาดาลรวมถึงโซลาร์เซลล์ครับช่างดาวบาดาล ซึ่งเป็นคุณพ่อของอบตหนุ่ม นะครับ เอาละเรืองแสงเสียเรืองวัดจอมสังครับ ทีมงาน ถือว่าตัวเรือของช่างโอครับเป็นเรืออยู่หวังจิกครับตัวเรือลำนี้
หนุ่มธนพัฒน์ของเพชรอบจ ไอ้ไทยนะไทยออก
มาแล้วครับ เรืองแสงครับ
เอาละครับคู่ที่สองตามตารางการแข่งขันดูกันซิว่าคู่นี้ไถซีเมนต์ไถต้องดูตามตารางดูตามสายตาไอ้ไอเดียโฮมน่าจะมาดีกว่าดูซิว่าเรืองแสงเรืองแสงเรืองแสงจะวิ่งทันไม่ทันอะไรครับต่างคนต่างสร้างหลักกันเอาละว่าระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเรืองแสงเรืองแสงวิ่งเรืองแสงวิ่ง
เรืองแสงครับเรืองแสงครับเรืองแสงครับ เรืองแสงครับ เรืองแสงครับ ทันไหมครับเรืองแสงครับ ตีมาครับตีมาแล้วครับตีมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ โอ้ประกาศว่ะ
เข้า
โอ้โห
อ้าว อีกแล้วครับท่าน
น้ำเงินได้อีกแล้ว
ครับผลการตัดสินครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะครับร่องน้ำแดงเรืองแสงเป็นเรือชนะครับเรืองแสงเป็นเรือชนะครับ
น้ำแดงครับแดงครับแดงครับแดง
นายมีภารกิจนายไปเปิดอีกที่ครับไป
เรืองแสงครับเรืองแสงครับ
ปลอดภัยครับครับ
ชนะนะครับชนะนะครับ
นายเอิร์ธมาเที่ยง นายเอิร์ธมาเที่ยง
นี่ครับเรืองแสงก็ลำนี้นะครับ
แล้วนายให้มันหรือมันไม่ยอมคืนครับ7171นะครับ
รับไป นี่ครับนายเดินทางปลอดภัยครับนายครับ
ชนะนะครับ ก็เรืองแสงและลำนี้นะครับชนะนะครับ
เดียวผมว่าหาเรืออย่างนี้ครับเรือที่จอดตรงปลายเส้นชัยอย่าจอดขวางดีกว่า
แพ้นะครับทางน้ำเงินนะครับทางแดงชนะนะครับ